สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับยุ้ยนะคะ วันนี้ยุ้ยจะพามาชมนะคะ รถ mitsubishi Mirage นะคะ รุ่นออโต้เริ่มต้นนะคะ ราคาของเขานะคะอยู่ที่ 59,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ เป็นรถราคาประหยัดนะคะ และประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ ตัวนี้ราคาก็คือรวมสีไปแล้วนะ หลักๆเลยเห็นไหมเอ่ยสเกิร์ตเป็นสเกิร์ตทรงที่ลูกค้าอาจจะไม่ได้คุ้นตาเท่าไหร่นะคะ ก็คือเป็นทรงใหม่เลยนะคะ แถมให้ลูกค้าไปเลยนะคะ เป็นทรง ATR นะคะ สำหรับด้านข้างนะคะของเรานะคะจะมีเป็นล้อแม็กนะคะ ตัวนี้ล้อแม็กนะคะ ลูกค้าเลือกลายได้นะคะ และเลือกครอบเบรกได้ด้วยนะคะ เลือกสีได้เลยนะคะ ด้านหลังนะคะเป็นสเกิร์ตท่อเหลี่ยมนะคะ ตัวนี้คือรับกับสเกิร์ตหน้าข้างก็คือเข้าเป็นทรงแบบทรงนี้มันสวยจริงๆนะคะ มีระบบความปลอดภัยนะคะ เป็นเซ็นเซอร์ให้ลูกค้าเลยนะคะ 2 จุดนะคะ และกล้องถอยนะคะ ก็คือเป็นกล้องมองหลังขณะถอยจอดนะคะ ตัวนี้นี่เพิ่มความปลอดภัยมากเลยนะคะ ตัวนี้นะคะจะมาพร้อมกับสปอยเลอร์นะคะ มีสปอยเลอร์ที่มีไฟด้วยนะ นี่นะคะ มีไฟด้วยเวลาเราเหยียบเบรกก็จะมีไฟนะคะ ขึ้นที่สปอยเลอร์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูออปชั่นภายในกันสักนิดนึงนะคะ นี่ สำหรับออปชั่นภายในนะคะ รุ่นเริ่มต้นของเรานะคะ มีหน้าจอนะคะ มาตั้งแต่รุ่นเริ่มเลยนะคะ ก็คือเป็นหน้าจอทัชสกรีนนะคะ ตัวนี้นี่ นะคะ ก็จะเชื่อมต่อวิทยุ FM AM Bluetooth นะคะ และเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวยุ้ยจะโชว์กล้องให้ดูนะคะสำหรับกล้องถอยนะคะ ที่ยุ้ยแถมให้ลูกค้าไปนะคะ นี่เมื่อเราใส่เกียร์ R นะคะ จะขึ้นโชว์แบบนี้เลยนะคะ พร้อมเซ็นเซอร์นะคะทำงานร่วมกันนะคะ ปลอดภัยมากเลยนะคะ เวลาถอยจอดนะคะ เดี๋ยวโปรโมชั่นกันสักนิดนึงนะคะสำหรับโปรโมชั่นรุ่นนี้นะคะ รถรุ่นนี้นะคะ ราคาประหยัดนะคะ โปรโมชั่นก็คือสบายๆเลยนะคะ โปรนี้ลูกค้าจ่ายรับรถเพียง 9,900 บาทเท่านั้นเองนะคะ มีเงิน 10,000 บาทนะคะ มีทอนค่ะ มาออกรถคันนี้ได้เลยนะคะ ได้สเกิร์ตได้แม็กแบบนี้นะคะ ได้แต่งแบบคันนี้เลยนะคะ และนี่มีน้องหมีให้ด้วยนะคะ วันรับรถนะคะ รับกันไปเลยจุกๆนะคะ วันนี้นะคะยุ้ยขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ จะได้ไม่พลาดโปรโมชั่นดีๆค่ะ วันนี้ยุ้ยขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ